ในช่วงเย็นนี้เรามีข่าวด่วนข่าวเด่นประเด็นร้อนมาอัปเดตกันนะครับนักลงทุนรายละเอียดจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ ยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับผม และในส่วนของห้องซิกของครูเปานะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นทดลองการเทรดแล้วนะครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ สิบ วันเท่านั้น แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามในส่วนของประวัติการเทรดได้เลยนะครับนักลงทุน ขอบคุณครับ ซี อี โอ ของ J.P. Morgan เตือนนะครับว่ายังเร็วเกินไปที่สหรัฐจะประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อ คาดว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ หากเงินเฟ้อยังหนืด นายเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ชื่อดังของ J.P. Morgan Chase ธนาคารยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเตือนนะครับว่า ขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่สหรัฐจะประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อ พร้อมระบุว่ายังมีความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายทะลุระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หากการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อมีความหนืด การออกความเห็นของนายไดมอนด์นะครับในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากนายเจโรมี พาวเวล ประธาน Fed ได้ส่งสัญญาณในงาน The Economic Club of Washington ดี ซี ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐจะทำให้การสู้กับเงินเฟ้อต้องใช้เวลายาวนานกว่าที่คาด ซึ่งบ่งชี้ว่า Fed อาจจะต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป เราไม่ควรรีบประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อเพียงเพราะตัวเลขรายเดือนออกมาดูดี โดยส่วนตัวแล้วผมยังคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่ Fed จะขึ้นดอกเบี้ยไปที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหยุดรอดูสถานการณ์ ถ้า Fed ยังค้างที่ระดับ สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีความเป็นไปได้ว่า Fed นั้นจะปรับดอกเบี้ยขึ้นไปอีก ในการสัมภาษณ์กับรอยเตอร์นะครับทางคุณไดมอนด์ได้กล่าวถึงนะฮะความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐด้วย ในกรณีที่เพดานหนี้สาธารณะของประเทศไม่ได้รับการขยาย แล้วก็นะครับมีการระบุเพิ่มเติมว่าหากสถานการณ์ลุกลามแล้วก็ยืดเยื้อไปจนถึงขั้นดังกล่าว ก็จะถือว่าเป็นหายนะทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่จะสร้างความเสียหายอย่างถาวร แล้วก็สามารถทำลายอนาคตของสหรัฐได้เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับเขายังเปิดเผยถึงการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นจำนวน ห้าร้อย อัตราของ J.P. Morgan เพื่อรองรับการขยายธุรกิจในปีนี้ ซึ่งสวนทางกันกับนโยบายของสถาบันการเงินคู่แข่งหลายแห่ง เช่น Goldman Sachs และก็ Morgan Stanley ที่เพิ่งจะมีการปรับลดจำนวนพนักงานกันไป นี่เป็นข่าวที่รายงานเข้ามาครับนักลงทุน